อ่ะ กราบสวัสดีแฟน ครับ เอฟ ซี ทุกคนครับ ผมขอครับช่อง Tung Kula Thailand ครับ วันนี้มาหาเห็ดคือเก่า ครับ ช่วงนี้อยู่ในช่วงหาเห็ดเผาะครับ ก็หายากแหน่จักหน่อย เห็ดเริ่มบางแล้วครับ คนหาหลาย อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับสิหาได้น้อยได้หลายมื้อนี้ ครับผมมาสะดุดตาครับ สะดุดตาอยู่ดอกสองดอกครับ นี่ นะครับ นะครับแนมมา หันมาเจอนี่ครับ ข้างก้อนหินครับ ดอกนี้เลย ครับ นี่บ่มีแต่เชื้อครับ เชื้อมันแก่แล้วครับ บ่ใหญ่แล้วล่ะ เนี่ย เราก็เปิดมันครับ เปิดลายมัน ว่าเห็นเห็นแน่มาทันทีครับ ผม มันจะออกเป็นหมู่ครับ ออกเป็นหมู่เลย หันมันเหลือเพิ่น เพิ่นหาบ่พอนะครับ เห็ดเป็นเห็ดที่ รอบแรกครับ ที่พากันเก็บกันหลายๆคนหลายๆ ครับมันเข้ามาเก็บกันหลายๆแล้ว มันเป็นเห็ดที่ยังน้อยอยู่ครับ ยังน้อยอยู่ พอแต่ตอนนี้เห็นไหมครับ พอตอนนี้เพิ่นก็เริ่มใหญ่ใหญ่เต็มที่แล้ว เป็นเห็ดที่ผุดขึ้นมาจากดินนะครับโผล่พ้นดินครับ จุดนี้เป็นจุด หมู่บ้านเขามาหาอยู่ครับ ก็ถือว่าได้ เติบอยู่ แต่ก็บ่คิดว่า มันสิเหลือปานนี้ครับ คือสิ หาบ่เห็นครับ บ่ได้สังเกตมึงทีละครับ มันนี่ บ่น่าเชื่อมันสิเหลือปานนี้ครับ ว่านก็ว่ามันหาคักเลยครับ อ่าครับมึงเอา เจอเป็นก้อนนี่ก็น่าจะยากนะครับเพราะว่า หากันหลายครับ หากันหลายอีหลีเมื่อวานเพิ่นพากันได้หลาย เบิ่งครับคุณผู้ชม โอ้ยเหลือหลอดมาได้จังไดครับเมื่อวาน ผมก็ว่าผมเบิ่งดีแล้วแล้วก็ มี ชาวบ้านเพิ่น หา สองคนครับสามคนเดินผ่านนี่ครับ เบิ่งทีละครับ โอ้ หลอดมาได้จังได คุณครับน่าจะใครหนึ่งอยู่แถวคน เห็นแตกๆนี่ครับแล้วก็มานี่ นี่ครับ เป็นไปได้จังไดครับนี่ เป็นแปลนเลยครับนี่ครับนี่แปลน ผมเปิดมานี่ครับ นี่ครับ นี่อีกป่ะ มานี่สามไข่ครับ มานี่ครับ นี่ไหม โอ้ยครับ ครับอีหลี ติดก้อนหิน อ่ะ เบิ่งครับเปิดก้อนหินออก อือครับ แตกมานี่ครับ เห็นไหม ดอกยังน้อยครับ นี่ครับตัวสำคัญพี่ครับ นี่โค้งพี่ โอ้ยครับ ก้อนนี้ไหม นี่ครับมานี่ โอ้ขออภัยครับ อาจจะเป็นห้อยเก็บไปแล้วครับ น่าจะดอกหน่อยตอนนั้น นี่ก็แมน ครับ อ่ะครับผม อาจจะประมาณนี้ก่อนครับ เดี๋ยวผมจะเก็บแล้ว ครับผม มาแบบงงๆเลยครับนี่ แกะมาละนะครับมานี่ แต่ต้องเคลียร์กันหนักๆเลยครับนี่ ครับผม มาแบบงงๆเลยนี่ ครับผม เคลียร์เบิ่งตั้งแต่หน้าดินนิดนึงครับ นี่ครับ นี่ครับ มาสะดุดต้นนี้ครับนี่นี่นี่ครับ มาแบบงงๆเลยครับ อยู่โล่งๆเลย กลางแปลน อาจจะมีอีกครับ คุณครับไข่หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวสิเก็บแล้วครับที่นี่ ครับผมเดินไปเดินมา เดินมาเจอที่เก่าครับ ที่เมื่อวาน แต่ยังมีอีกเสยครับ มาโซนนี้ครับออกห่างครับ แต่ก็ได้แต่ดอกใหญ่ครับ ครับ แต่ดอกใหญ่ๆเลย มาเบิ่งกอนี่ครับ อุ้มนี่ เขาหาไม่เจอเราหาเจอครับเขาหาบ่เบิด มันหาบ่เบิดเขาหาบ่พอนะครับ เบิ่งเฮามาหาพอมาเบิ่งไข่สิใหญ่ส่ำใด ครับ ผมก็ว่าสิไข่ใหญ่พุ่นละ ก็เลยเหลือใจครับเหลือใจเดี๋ยว ถ่ายให้แฟนคลับเบิ่งกันครับ งัดขึ้นเลย นี่ครับ ใหญ่ครับ อยู่เป็นหมู่เลย นี่ครับ ครับผมตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วครับ ห้าโมงเช้าแล้วสิบเอ็ดนาฬิกา ก็เตรียมจะกลับแล้วครับ โซนนี้นี่เห็ดดอกใหญ่ครับครับ ดอกใหญ่แห้งเก็บไปหลายแล้วครับน่าจะได้ประมาณ ครับ ได้ประมาณกิโลแล้วครับ เบิ่งครับงามๆดินแตกๆบ่ค่อยได้ท้ายลงปานใดครับเพราะว่ามัวแต่เก็บเห็ดอยู่ ทำเวลาว่าสิ มาแป๊บเดียวนี่แหละครับ เลยเวลาอีกแล้ว ทีนี้ก็ สิไปทำธุระสายครับทีนี้ ตามเคยครับสิกลับแล้วเจอเห็ดครับ นี่ครับอยู่นี่มีแต่ดอกใหญ่ๆเลยครับนี่ เบิ่งครับ พี่ นี่ไหมครับ ใหญ่ครับ พี่ครับ ใหญ่แห้ง เอาฝากกดไลค์กดติดตามมาเรื่องแก่กับ Tung Kula Thailand ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเก็บอีกนิดนึงก่อนครับ ก็น่าจะกลับแล้วครับ อย่าลืมนะครับเป็นกำลังแรงใจกดติดตาม กดถูกใจแต่ละคลิปครับ พอได้มีกำลังใจครับมาทำคลิป สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ Tung Kula Thailand กับสิกอเข้ามาสวัสดีครับ